ไทยนิยมอาหารไทยวันนี้ภูมิใจเสนอขนมไทยสูตรเอกลักษณ์ไทยกว่า 50 ปีจากร้านบ้านขนมสวย
สวัสดีครับ ผมวิรัตสวัสดิ์สวัสดิ์ชูโตนะครับจากบ้านขนมสวย ขนมเอกลักษณ์ไทยครับบ้านขนมสวยเนี่ยนะก่อตั้งมาประมาณสัก2502 นะครับก็ 64 ปีไปละบ้านขนมสวยนะครับหลังๆเนี่ยเราก็ปรับเป็นลักษณะของmake to order ทำแบบค่อนข้างพรีเมียมใช้วัสดุอย่างดีนะครับ basic ของที่นี่นะก็ทำขนมไทย basic กับทุกชนิดนะครับแต่ก็จะเน้นเรื่องขนมมงคล 9 อย่าง ขนมในเทศกาลนะครับขนมวันเกิดขนมให้ผู้ใหญ่ สงกรานต์ปีใหม่อะไรประมาณนี้ครับหรือแม้แต่ขนมจัดเลี้ยงนะฮะงานทำบุญแม้แต่ทั้งงานศพก็มี snack box อะไรเงี้ยขนมขายดีตอนนี้ก็จะเป็นขนมชั้นนะครับแล้วก็ขนมพวกทองเอกจ่ามงกุฎเสน่ห์จันทร์ของเรามีหลายช่องทางนะครับมีทางในเว็บไซต์นะครับบ้านขนมสวย .com นะครับมีทางเพจ @thaisweet.com นะครับแล้วก็มีเบอร์โทรศัพท์นะโทรมาได้ครับไม่มีวันหยุดถ้าเปิดทุกวันครับสั่งได้ตลอดเวลาขนมเราจะไม่เหลือนะฮะเราทำตามลูกค้าอาจจะมีเหลือนิดเดียวน้อยมากครับเพราะว่าเราทำตามสั่งขนมจะได้ใหม่สดคอนเซ็ปต์เราก็คือ คุณภาพดีแล้วก็ใหม่สดครับถ้านึกถึงขนมไทยฝากบ้านขนมสวยด้วยนะครับ